อ๋อรัชนี
กำลังมา
อ๋อรัชนียังไม่มานะครับ พอดีติดภารกิจเนาะติดภารกิจติดธุระนะยังไม่ได้เดินทางมาด้วยเมื่อคืน ช่องพีดาชื่อว่าอะไรช่อง
สาวดา
สาดา Channel ใช่ไหม
ค่ะสัปดาห์ Channel
สาดา Channel นะครับพูดยากยาก Channel
Channel
Channel อีกโอ้ยตายแล้วพูดมาแข็ง
เมื่อคืนนี่ก็พูดมาสุดทาง Channel หรือ
อย่าลืมวัดดะด้วยนะคะ
Channel
Channel Channel นะฮะ
เราเมืองค่ะ
ดีนะไม่แชร์แว็บแชร์แว็บแชร์แว็บนะ
ไม่ โอ้ยลุงพลมันติดเหลืองเหรอ
มาแล้วลุงพลมาแล้ว
ฮะ
หนูนั่งกินแม่พี่ก็ถ่ายรูปแม่แม่
เสียงเพลงมันติดเหลือง
อืม
เดี๋ยว หนูเอาออกให้หมดปากก่อน
ติดแล้วมา จักแล้วบอ
พาขอไว้แล้วจะกำลังบึงคอย
พอเรา ไม่เป็นไรหรอกธรรมชาติ
ลงเลยลุงพลถึงนะ ลงเลย
โมงครึ่ง ขออนุญาต
บิด
เลยเพราะว่ามัน
ตัวนี้บอก
เปิดไมค์เพราะว่ามัน ไม่ได้ ว่าง
เกม
พอลงมาจากเล่น
เป็นบอก เป็นบอ ขอขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ยายขอบคุณนะคะ
ระวังนะลูกนะเล่นกันเบาๆนะครับ
คำใดที่ไม่สุภาพก็ขอโทษขออภัยนะคะ
เล่นกันเบาๆนะครับ ปล่อยเครื่องใหม่ให้ดีเลยเด้อ
ฝาชีนะถ่ายเลยถ่ายให้เกม ไม่ได้ มันก็เล่นของยายอยู่เด้
ปะ พอลล่าบอกว่า
อันนี้เห็นง่ายเลย
เล่นของยายเครื่องนั้นน่ะมันเล่นอยู่
พอลล่าบอก
เครื่องไหน อ้าวเล่มีเครื่องบอก
นี่
นึกว่าไม่มีเครื่องเห็นเลยขอแบบน้ำมนต์ตลอด
3 นาที
ก็มันชอบไปกับเพื่อนเลย
ใช้ฝาชีถ่าย
เห็นน้ำมนต์บอกว่าเดี๋ยวผมจะซื้อใหม่เดี๋ยวผม
ไม่ถ่ายจริงๆ
ปะ
จะยกเครื่องนี้ให้เลมันว่า
มันมีทุกคนนี้พ่อไม่เอา
พี่นี่บังคับจิตใจฝาชี
ปะ 3 นาทีพอแล้ว
พี่บังคับจิตใจฝาชีมากเลยนะพี่เนี่ย
เปิดโปะเปิดโป้งเปิด
ถ้ามันเล่นเกมก็เอาแค่พันกว่าบาทพอเนาะ
พี่ติ๋วลพบุรีนะคะ
เอาแค่พันกว่าบาทถ้ามันเล่นเกม
เออ นั่นแหละ
ก็ซื้อเลย
เครื่องที่เป็นเกม
ปะ
ถ้ามันเล่นเพราะเกมนะ
แบบโหลดก็ได้แล้วก็โหลด
พอลล่าบอกว่าดีดีเนาะก็ให้ถ่ายก็ถ่ายเฉยแบบไม่พูดไม่จา
มันไม่อะไรหรอกเด็กมันเล่นแต่เกม พรุ่งนี้ไปตลาดมาซื้อเลย จบ
เตะตัวเล่นเกมมา
เดี๋ยวจะเอาเต้นมา
ราคา
พอละพอ
พันกว่าบาทไปเล่น